สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสร้างร้านกาแฟคนเดียว วันนี้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 8 กันแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ติดตั้งฝาผนังนะครับผม ผมก็ได้ใช้เป็นเมทัลชีทเป็นทำฝาผนัง เหมือนกับหลังคานะครับผม ก็ จะทำฝาผนังเมทัลชีท2ฝั่งนะครับผม ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ก็การติดตั้งฝาผนังนี้ก็ ทำคล้ายๆกับ หลังคาเลยนะครับผม ก็ใน EP นี้ก็จะเป็นการติดตั้ง เมทัลชีททำฝาผนังนี่แหละครับผม ก็ตรงมุมตรงนี้มันติด เสานิดหน่อยครับผมก็ต้องได้ทำการตัดนะครับผม ก็ การติดตั้งก็สำคัญอยู่ที่แผ่นแรกครับผม ถ้าแผ่นแรกเราเดินไว้สวย แผ่นต่อๆไปเราก็จะติดตั้งง่ายครับผม ก็ EP นี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามเช่นเคยครับ การติดตั้งฝาผนังเมทัลชีทนี่ก็ ถือว่าทำง่ายกว่าติดตั้งบนหลังคานะครับผม เพราะว่าเราไม่ต้องปีนขึ้นไปสูงนะครับ ก็ผมจะใช้ ในการ จุดมาร์กผมก็คือ จะเป็นขอบด้านล่างนะครับผมให้เสมอกันทุกแผ่นนะครับผม ด้านบนก็จะเสมอกันเองนะครับผม วันนี้ก็ทำคนเดียวก็ค่อยๆทำไปนะครับผม น่าจะเสร็จ สักฝั่งหนึ่งนะครับผม การยิงฝาผนังด้านข้างเนี่ยก็ น่าจะใช้เป็นสกรูน็อตตัวสั้นนะครับผม เพราะว่าเห็น ทางร้านเขาให้เป็นน็อตตัวสั้นมานะครับผม แล้วก็ไอ้ตรงแผ่นสุดท้ายนี่นะครับผมมันไม่ลงตัวนะครับผม ผมก็ต้อง ใช้แผ่น ทับซ้อนร่องหลังคาเข้าไป2ร่องนะครับผม ก็จะเหลือยังโผล่มาอีกนิดๆนะครับผมประมาณสัก10เซน ก็ถือว่า ไม่เป็นไรครับผม ก็ในวันแรกที่ผมทำก็เสร็จไป ฝั่งหนึ่งนะครับผมที่เป็นฝั่งซ้ายนะครับผม วันนี้ก็มาเริ่มทำในฝั่งขวานะครับผม วันนี้ก็ มีคนจับช่วยนะผมว่าฝั่งนี้จะสูงกว่าฝั่งซ้ายนะครับผมว่าฝั่งขวาเนี่ยจะสูงสัก3 เมตรนะครับผม แผ่นก็จะยาวกว่าก็จะทำให้เรา ยิงง่าย ยากขึ้นนิดนึงนะครับผมการยิงน็อตสกรู หลังคาเมทัลชีทนะครับผม ก็การสร้างร้านกาแฟของผมก็เพื่อ เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่อยาก มีร้านกาแฟหรือว่ามีบ้านน็อกดาวน์เป็นของตัวเองนะครับผม ก็สามารถลองทำเองได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาชมแล้ว สามารถติชมได้นะครับผมหรือว่าแนะนำการทำงานของผมได้นะครับ เพื่อ ในการ พัฒนาฝีมือขึ้นไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ทำงานประเภทนี้นะครับ ฝั่งด้านขวานี้เราก็เดินทางมาถึงการติดตั้งแผ่นสุดท้ายแล้วนะครับผม ส่วนแผ่นสุดท้ายนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมเพราะว่าแผ่นมันไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับผม ก็ทำการวางแผ่น ทับร่องเข้าไปประมาณ2ร่องนะครับผมจะ ทำให้การวางแผ่นนี้ พอดีนะครับผมและสวยงามนะครับผม ถ้ามัน เลยออกมาเยอะเราอาจจะทำการตัดด้วยลูกหมูนะครับผมหรือตัดทิ้งไปเลยนะครับผม แต่อันนี้ผมทับร่องเข้าไป2ร่องก็ ทำให้มันเหลือมานิดหน่อยนะครับผมประมาณแค่10 เซนนะผมถือว่า ไม่น่าเกลียดมากนะครับผมแล้วก็มันอยู่ทางด้านหลังนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการ ยิง เมทัลชีทเป็นฝาผนังด้านซ้ายและด้านขวานะครับผม ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็อย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะครับผม ว่าจะ เริ่มทำในส่วนไหนดี ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ